เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไม เอ๊ะ บางวันเนี่ยนะพลังงานมันหมดตั้งแต่ยังไม่ทันจะเที่ยงเลย ทั้งๆที่เราก็เพิ่งกินมื้อเช้าไปแท้ๆวันนี้แหละครับ เราจะมาไขความลับกันว่าโปรตีนจากพืชคุณภาพสูงเนี่ย มันจะเข้ามาเปลี่ยนเช้าที่แบบอ่อนล้า ให้กลายเป็นวันที่เต็มไปด้วยพลังได้ยังไง มาครับ มาปลดล็อกศักยภาพของวันไปพร้อม ๆ กันเลย อาการแบบนี้คุ้นๆกันไหมครับ กาแฟแก้วแรกก็แล้วนะ แต่ก็ยังเอาไม่อยู่ พอสายๆหน่อย โอ้ย หนังตาเริ่มหนัก ไม่มีสมาธิทำงานเอาซะเลย รู้ไหมครับว่านั่นอาจจะเป็นสัญญาณเตือนว่าไอ้มื้อเช้าที่เราคิดว่าดีนักดีหนาเนี่ยแหละ อาจจะเป็นตัวการสำคัญของเรื่องทั้งหมดนี้เลยก็ได้นะ เอาล่ะ มาดูกันดีกว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ปัญหานี้เขาเรียกว่าภาวะน้ำตาลดิ่งครับ คืองี้ครับ มื้อเช้าส่วนใหญ่เลยนะที่เน้นคาร์โบไฮเดรตสูงๆ นึกภาพตามนะครับ ขนมปังขาวเอยข้าวเหนียวหมูปิ้งเอยพวกนี้เนี่ยมันจะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งปรี๊ดขึ้นไปเลย ผลก็คือเราจะรู้สึกสดชื่นแป๊บเดียวจริง ๆ ครับ แต่แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ หลังจากนั้นระดับน้ำตาลมันจะดิ่งลงฮวบเลย แล้วไงต่อ ก็อ่อนเพลียสิครับ หมดแรงแล้วก็หิวอีกแล้ว วนลูปไปอย่างนี้ยแหละครับ แต่แต่แต่ไม่ต้องกังวลไปครับ เพราะว่าเรามีทางออกที่น่าสนใจมากๆเลย นั่นก็คือการเลือกกินโปรตีนจากพืชที่เขาออกแบบมาเป็นพิเศษเลยนะ ซึ่งเจ้านี่แหละครับ จะเข้ามาช่วยจัดการกับปัญหาพลังงานที่มันสวิงขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้ ได้อย่างตรงจุดเป๊ะๆเลย ทีนี้คำถามก็คือ แล้วอะไรล่ะ ที่ทำให้โปรตีนจากพืชตัวเนี้ยมันแตกต่างแล้วก็มีประสิทธิภาพสูงขนาดนั้น เดี๋ยวเราจะไปส่องเบื้องหลังทางวิทยาศาสตร์กันครับว่าเฮ้ยส่วนประกอบกับคุณสมบัติพิเศษของมันเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ โอเค สิ่งที่ทำให้โปรตีนตัวนี้มันเจ๋งเนี่ยนะ มันมีอยู่หลายข้อเลยครับ ข้อแรกเลย มันต้องมีกรดอะมิโนจำเป็นครบ ครบทั้ง เก้า ชนิดเลยนะ ข้อ สอง คือเรื่องการย่อยและการดูดซึมต้องสมบูรณ์แบบ หรือที่เขาเรียกว่าค่า พี ดี แคส เท่ากับ หนึ่ง ซึ่งค่านี้เนี่ยเทียบเท่ากับโปรตีนจากเนื้อสัตว์เลยนะครับ สุดยอดมาก แล้วก็ยังไม่หมดนะ ยังต้องมาจากพืชหลาย ๆ ชนิด ต้องปลอดภัยจาก จี เอ็ม โอ และที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ ต้องไม่มีการเติมสารให้ความหวานหรือสีสังเคราะห์เข้ามาปนเปื้อนเลยครับ แล้วคำถามคือทำยังไงล่ะ ให้ได้กรดอะมิโนครบคำตอบง่ายมากครับ ก็ผสมผสานมันซะเลย ดูในตารางนี้สิครับ จะเห็นภาพชัดเลยว่า โปรตีนจากพืชแต่ละตัวเนี่ยนะเขามีจุดเด่นจุดด้อยต่างกันไป อย่างโปรตีนถั่วเหลืองกับถั่วลันเตา ไลซีนสูงปรี๊ดเลย แต่เมไทโอนีนกลับมีน้อย ในขณะที่โปรตีนจากข้าวสาลีกลับกันเลยครับ มีเมไทโอนีนสูง แต่ไลซีนดันน้อย พอเราจับทั้ง สาม อย่างนี้มารวมกัน ปิง เหมือนจิ๊กซอว์เลยครับ มันเติมเต็มส่วนที่ขาดหายไปให้กันและกันพอดีเป๊ะ กลายเป็นโปรตีนที่สมบูรณ์แบบในที่สุด เอาล่ะ พอเข้าใจคุณสมบัติเบื้องต้นกันแล้วนะ ทีนี้แหละครับ ของจริงเรามาดูหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่มันจับต้องได้กันบ้างดีกว่า มาดูกันเลยว่าโปรตีนที่ว่าเนี่ยมันจะเข้ามาช่วยจัดการกับแป้งและน้ำตาลในมื้ออาหารของเราได้ยังไง เรามาเริ่มกันที่การทดลองแบบง่าย ๆ เลยนะ แต่เห็นภาพชัดเจนมาก เราจะใช้โจ๊กนี่แหละครับ อาหารเช้ายอดฮิตที่รู้ๆกันอยู่ว่าแป้งเพียบ มาดูกันเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อเราเติมโปรตีนพืชตัวนี้เข้าไป ดูนะครับในการทดลองเนี่ยพอเราใส่เอนไซม์ที่ใช้ย่อยแป้งลงไปในโจ๊กเปล่าๆ ผลที่ได้คือ ฟู่ ตัวอย่างเปลี่ยนเป็นสีส้มเลย ซึ่งมันแปลว่าแป้งถูกย่อยกลายเป็นน้ำตาลไปเยอะมาก แต่แต่พอลองทำการทดลองเดียวกันเป๊ะๆกับโจ๊กที่ผสมโปรตีนพืชเข้าไป ผลคืออะไร ดูสิครับ ตัวอย่างแทบไม่เปลี่ยนสีเลย โอ้โห นี่มันคือภาพที่ชัดเจนสุดๆ ไปเลยนะครับว่าโปรตีนพืชเนี่ยมันสามารถเข้าไปชะลอหรือจะเรียกว่ายับยั้งการย่อยแป้งให้กลายเป็นน้ำตาลได้จริง ๆ โอ้โห ผลในห้องแลบก็น่าทึ่งขนาดนี้แล้วใช่ไหมครับ แต่ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นอีกคือ แล้วในร่างกายของคนเราจริง ๆ ล่ะ มันจะเป็นยังไง ไม่ต้องเดาครับ เราจะไปดูกันต่อในการศึกษาทางคลินิกกันเลย การศึกษานี้ออกแบบมาง่ายๆ ตรงไปตรงมาเลยครับ เขาหาอาสาสมัครที่สุขภาพดี สิบสี่ คนมาทำแบบนี้ วันแรกให้ดื่มแค่น้ำตาลกลูโคสอย่างเดียว ส่วนอีกวันให้กินโปรตีนพืชเข้าไปก่อน แล้วค่อยดื่มน้ำตาลกลูโคสตามเข้าไป จากนั้นก็จับวัดระดับน้ำตาลในเลือดต่อเนื่องไปเลยครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที มาดูกันว่าผลเป็นยังไง และนี่คือผลลัพธ์ครับ บอกเลยว่าน่าทึ่งมาก ดูกราฟแท่งนี้นะครับ มันโชว์ให้เห็นระดับน้ำตาลในเลือดที่พุ่งขึ้นไปสูงสุด เห็นความแตกต่างไหมครับ แท่งแรกเนี่ยคือกลุ่มที่ดื่มแค่น้ำตาล โอ้โห ระดับน้ำตาลพุ่งปรี๊ดขึ้นไปสูงมากเลย แต่พอมาดูแท่งที่ สอง กลุ่มที่กินโปรตีนพืชเข้าไปก่อน ระดับน้ำตาลขึ้นไปน้อยกว่าแบบคนละเรื่องเลยครับ นี่แหละครับคือหลักฐานที่ชี้ว่าโปรตีนจากพืชเนี่ยมันอาจจะช่วยลดภาวะน้ำตาลดิ่งได้จริง ๆ ผลก็คือเราจะมีพลังงานที่นิ่งขึ้น คงที่ขึ้น แล้วก็ไม่รู้สึกโหยหรือหิวบ่อยๆ หลังกินข้าวนั่นเองครับ แต่เดี๋ยวก่อน ประโยชน์ของโปรตีนเนี่ยมันไม่ได้หยุดอยู่แค่เรื่องการจัดการพลังงานในระยะสั้นๆ แค่นี้นะครับ มันยังส่งผลดีต่อสุขภาพในระยะยาว ในด้านอื่นๆ ที่น่าสนใจมากๆ อีกเพียบเลย แล้วนอกจากเรื่องคุมน้ำตาลในเลือดเนี่ย โปรตีนมันยังมีประโยชน์อะไรอีกบ้างล่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันครับว่ามันส่งผลดีต่อสุขภาพลำไส้ แล้วก็กล้ามเนื้อของเราได้ยังไงบ้าง เรื่องแรกในลำไส้ของเราเนี่ยนะ โปรตีนจะกลายเป็นอาหารชั้นดีของแบคทีเรียตัวดีๆ เลยครับ ซึ่งในกระบวนการนี้มันจะสร้างสารที่มีประโยชน์มากๆขึ้นมา สารพวกนี้แหละครับ ที่จะส่งสัญญาณตรงมาที่สมองเลย บอกว่าอิ่มแล้วทำให้เรารู้สึกอิ่มได้นานขึ้น ไม่ไปหาอะไรกินจุกจิก ที่เจ๋งไปกว่านั้นคือ มันยังช่วยสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีในลำไส้ทำให้พวกเชื้อโรคตัวร้ายๆเนี่ยโตยากขึ้นด้วย ครบเครื่องจริง ๆ และอีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือเรื่องกล้ามเนื้อครับ มันมีงานวิจัยที่น่าสนใจมาก เขาไปเจอว่าการที่เรากินโปรตีนเยอะๆ ในมื้อเช้าเนี่ยนะ มันมีความสัมพันธ์โดยตรงเลยกับมวลกล้ามเนื้อโดยรวมที่สูงกว่า แถมยังสัมพันธ์กับแรงบีบของมือที่แข็งแรงกว่าด้วย เมื่อเทียบกับการไปอัดโปรตีนหนักๆ ในมื้อเย็นนะ คนละเรื่องเลย นี่แหละครับเป็นการตอกย้ำแบบชัดๆ เลยว่าการเริ่มต้นวันใหม่ด้วยโปรตีนเนี่ยมันสำคัญขนาดไหน มาถึงตรงนี้เราคงเห็นกันแล้วนะครับว่าโปรตีนจากพืชเนี่ยประโยชน์มันหลากหลายแล้วก็น่าทึ่งมากๆ เดี๋ยวเราจะมาสรุปรวบยอดทั้งหมดเข้าด้วยกันอีกที เพื่อให้เห็นภาพรวมที่ชัดเจน ในการปลดล็อกศักยภาพของทุกๆวันของเราครับ สรุปหัวใจสำคัญเลยนะครับ ง่ายๆเลย การเริ่มต้นวันใหม่ด้วยโปรตีนพืชคุณภาพสูง หนึ่ง. ช่วยคุมระดับน้ำตาลในเลือด พลังงานไม่ตกฮวบ สอง. ลดความหิวระหว่างวัน เลิกกินจุกจิกไปได้เลย สาม. เสริมสร้างและรักษามวลกล้ามเนื้อและความแข็งแรง และ สี่. ยังช่วยให้ระบบเผาผลาญของร่างกายเนี่ยทำงานได้ดีมีประสิทธิภาพตลอดทั้งวันเลยครับ จากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมาวันนี้นะครับคำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ให้ไปคิดกันก็คือ พรุ่งนี้จะเริ่มต้นวันใหม่กันยังไง เพื่อให้เป็นวันที่เต็มไปด้วยพลัง และปลดปล่อยศักยภาพออกมาได้สูงสุดครับ